คนบางคนนั้นให้อภัยแต่ไม่สุงสิงด้วย คือการที่เรายอมรับคำขอโทษ แต่ปฏิเสธที่จะให้เขาเข้าถึงเราอีก การที่เราสามารถให้อภัยใครบางคน แต่ไม่เปิดรับเขากลับมาในชีวิตอีก นั่นคือทางเลือกที่ชาญฉลาดในการดูแลรักษาสุขภาพจิตของตนเอง เพราะคนบางคนนั้นเปลี่ยนแปลงยาก และเราเองนั้นก็จำเป็นที่จะต้องรักษาเส้นทางและสภาพแวดล้อมให้จิตใจของตนเอง เพื่อที่จะดึงดูดพลังบวกเข้าไว้ ดังนั้นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นั่นก็คือ การไม่คบคนพาลนั้นเป็นมงคลอันสูงสุด
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ